นี้คืออยู่กันสามช่องดังแห่งประเทศไทยนะฮะ
อ่า
รถรถทำท่ารถดิ
บึ้นบึ้น
เออทำท่ารถเราอะ
ครับ
ปิดปิดปิด
เฮ้ยยากเอาอยู่นะ
เออคือทำทำท่า
อ่ะ ทำท่าที่พูดแต่พูด
เออ ทำท่าไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
แล้วทำท่าอะไร
ทำท่าทำทำท่าไก่
กุ๊ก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 นี่ไงล่ะ
เออ
ฮะ
นี่ฮะลุงตู่กับลุงป้อมนะฮะอ่า ลุงตู่ก็จะเป็นแบบว่า
อ่าพูดยังไง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายอ่าลุงป้อมก็จะเป็นผมไม่รู้เนี่ย ต้องทำเสียงแบบนี้นะผมไม่รู้
แต่แต่แต่ถ้าถ้าพูดลุงป้อมก็ต้องพูดว่า
ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่
บางคนทักมาไม่เอาไหนคะพอดีผมมีเรื่องรบกวนพอดี
งงไหม เธอเธอโดนทำโทษเอาอะไรดีวะ
ฮะ
ปฏิเหตุโคตรโหดนะ
อะไรดีอะ
เธอคิดดิเอาแบบทาแป้งนั่นเลยวะ
เออทาแป้งก็ได้
เอาตั้งแต่ทีมแรกเลยคนเอาแต่คู่แรกเลย
อ่ะ
โอ้โหนะ
โอ้จะสมมติใครพูดแรกก็
แต่ห้ามแต่ห้ามเลือกแต่ห้ามเลือกคู่ตัวเองนะ
มันจะไม่ มันจะไม่เปื้อนห้องเหรอ
ก็เดี๋ยวกวาด
กติกาประมาณไหน
มันก็บ้านเขา
ใจจังวะ
เออกติกาแบบไหนดีนะ
ฮะ
แข่งกันแบบว่าผู้ชายกลุ่มผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงก็อยู่กลุ่มผู้หญิงเลยอ๋อ
แต่ผู้หญิงหัวไวกว่าวะ
ผมยังตื้ออยู่เลยตอนเนี้ย
รู้ได้ไง
คนคิด
รู้ได้ไง
ผมยังผมยังงงอยู่เลยเนี่ย
รู้ นี่ยังงงเหมือนกันอ่ะ
ไง ประมาณนี้ครับทุกคนก็กติกาเราก็อยู่แค่นี้นะ
เอา กราบสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับแนนจากช่อง MAM MOS Channel ค่ะ
กราบสวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมจากช่อง MAM MOS Channel ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องสมใจอยาก Channel
สวัสดีลูกเล็กเด็กๆที่กำลังนอนตะแคงดูอยู่นะครับตอนนี้คุณอยู่กับช่องสมใจชนี
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ channel Newday นะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ในช่อง Newday นะครับผม
โอเคคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้เลยกันนะครับ
ครับผม ไม่ใช่
อ๋อยังยัง โอเคทุกคนวันนี้ผมจะมาแข่งเกมกันนะครับวันนี้คืออยู่กันสามช่องดังแห่งประเทศไทยนะ นี่มีช่องหอนโจ อ๋อ
แล้วอ่ะ
หอนหอนโจไม่ได้มา
อ๋อเขาจะไม่ได้มา
อ๋อกำลังนั่งดื่มกำลังนั่งดื่มเบียร์อยู่
ระฆังด้วย
อ่า
ไม่ได้มา
แอคเด็กก็ยังไม่ได้มา
อ่า
เดี๋ยววันนี้มีคิวรับเชิญครับก็คือมีช่องสมใจอยากนะครับผมแล้วก็ช่อง Newday นะครับทุกคนจะมาแข่งเกมในวันนี้นะครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกมกันนะคะแข่งขันเกมนะคะเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยค่ะ
ครับผม เออ ก็คือบัตรทุกคน
กติกาของเราก็คือ ทำท่าให้ตรงแล้วทำเสียงให้ตรงข้าม ยกตัวอย่างเช่นไก่ร้องกุ๊กกุ๊กลิงร้องเจ๊กเจี๊ยกถ้าผู้สั่งให้ร้องเสียงไก่ ผู้เล่นต้องทำท่าไก่แล้วร้องเจ๊กเจี๊ยกนั่นคือเสียงตรงข้ามใครชนะได้คะแนนไปส่วนใครแพ้ถู ทำโทษ เรามาดูกันเลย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 
อ่ะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวมาดูตัวอย่างคู่แรกเลยว่าเราจะเล่นเกมกันแบบไหนนะครับทุกคน
เดี๋ยวให้แนนกับมอส test ก่อน
ฮะ
โอเคไหม
ลอง test ให้ดู
เออน้องยังไม่เข้าใจ
อ๋อ
เพราะว่าเข้ามาก็มีแต่กระดาษแปะเต็มไปหมดเลย
อ่าโอเคเพราะว่าสมองเขาไม่ค่อยรับกันแล้ว ใช่ไหม
อ่ะอย่างเช่นนี้เป็นชื่อไก่
อ่ะ
ไก่ร้องกุ๊กกุ๊กกุ๊กใช่ไหมทุกคน
อ่ะ
อันนี้เป็นชื่อลิง
เออ
ลิงร้องจีจีเจี๊ยกอ่ะถ้าสมมติว่าแนนบอกว่า
อ่ะ
ไก่ร้อง
อ่ะ
มอสก็ต้องทำท่าไก่แต่ร้องเป็นเสียงลิง
อ๋อคือคือพูดต่างพูดต่างใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าทำทำท่านั้น
ใช่
อ๋อ
ถ้าบอกว่า ลิงร้องมันก็ต้องทำท่าลิงแต่ว่าเสียงไก่
ๆอ๋อเข้าใจปะเนี่ยเข้าใจปะเนี่ย
เอาขออีกรอบเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าโอเค
อ่ะอ่ะลอง test
อ่ะลอง
ลอง test อ่ะ
ยีราฟร้อง
เฮ้ยมันไม่
ตัวอย่างก่อนใช่ไหม
อ่ะ
ลิงร้อง
กุ๊ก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 อย่างนี้
ใช่ปะ
ใช่
อ่าโอเค
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ
อ้าวเอาใครก่อนผู้หญิงส่งตัวแทนมาเลยครับผู้หญิงส่งตัวแทนมาเลยครับ
เอาสนใจยากก่อนเลย
นะ สนใจอยาก
อ่ะผู้ชายเอาใคร
เอาเต้ยมา
งั้นส่ง Newday มาเลยส่ง
มาดิ
Newday
อันนี้จะเป็นคิวของสมใจอยาก
นันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปาติยาอปาติเทเท
อะไรไหวใคร
ลงกู
ช้อยมีให้เลือกนะครับคุณจะเลือกอันไหนป้ายไหน
ให้เกียรติเลือกเลย
อ่า
เอ่อนกหวีด
อ่านกหวีดนะครับ
โอ้ยเอาซะยากเลยอ่ะ
อ่า
ปีดปีด
นกหวีดเสียงปีดปีดปีด
อ่า
รถเสียงบึ้นบึ้นบึ้น
อ่า
เลยนะ
เลือกเอาเอาใครก่อน
เอานกหวีด
เดี๋ยวดิ กำลังเลียงสมองอยู่
ปล่อยฉุบยังยิงยาวแล้วก็เบายิงชุบชุบ
ผู้หญิงเป็นเพศที่ชนะเสมอแล้ว
มา
อ่า
รถ
รถ
ให้แก้ตัวดิให้แก้ตัวก่อน
อ่ะโอเคให้แกดู
รถรถทำท่ารถ
บึ้นบึ้น
เออทำท่ารถ
ครับ
ปิดปิดปิด
เฮ้ยยากเอาอยู่นะ
คือทำท่าที่มันพูดมาแล้วอ่ะ
ทำท่าที่พูดแต่พูด
จริงจัง
โอเคนะทำท่าที่พูดมานะโอเค
นกหวีด
บึ้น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 
อ่า
เฮ้ยแป้งอยู่ไหนแป้งอ่ะ
มันตัดสินเลย
เออ
อ่ะ
รถ
ปิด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 
ต่อไปเป็นน้าแอด
น้าแอด
น้าแอดกับคุณปัญญา ฮะ
ไปชอบเริ่มใหม่ไหม
อ่า ก็น้าแอดก็คือทำแบบนี้คุณปัญญาก็ถูกต้องนะครับ
ต้องนะครับ
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
ก็มาดิครับความฉลาดของหลากแหลมลึก
มา พูดมา
สามวิ
คุณปัญญา ดึง ดึง มาครับมาครับมาครับ
เดี๋ยว
ยังไม่ยังไม่นับ
อ๋ออีกครั้งหนึ่ง
เพิ่งเห็นไปครั้ง
อ๋อ
คุณปัญญาต้องอย่างนี้ทำอย่างนี้ถูกต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับเอ้ยถูกต้องสวัสดีครับน้อง ใครคิดเกมวะ
คุณปัญญา หนึ่งสอง
สวัสดีครับพี่น้อง
สอง
สวัสดีครับพี่น้อง
เออ
มาครับมาครับไม่ต้องพูดมากครับ
พี่รู้เลยมันตอบถูกหรือผิด
เอาถูกไหมคุณปัญญาเนี่ยนี่คุณปัญญาสวัสดีครับพี่น้อง ขอเชิญถอดหมวกด้วยฮะ
เราจะไปแกล้งแรงก็ไม่ได้ครับผู้หญิงอะฮะเราต้องอาบเบาๆก่อน
อะไรนะเต้ย
มันต้องผู้หญิงอะเราอะบางทีอะเราต้องทำดีๆไง
เวนนี่เวนอันใดที่ได้เคยท
อะไรกันเนี่ย
เหมือนกูเข้าไปให้โดน
รักเมียว่างั้น
อยู่เฉยๆหลับตา
หนึ่งสองสาม
น่ารักเชียวทุกคน
โชว์กล้อง
อ่าคู่ต่อไป
แม่บ้านโคตรเก่งครับอ่ะคู่ต่อไป
คู่ต่อไปนะครับทุกคนคู่นี้สุดยอดมากๆจะเป็น MAM MOS กับสมใจอยากครับ
อย่าเสียชื่อ
เอออย่าเสีย
อย่าให้เสียชื่อเด็กบ้านโคก
เมื่อกี้ทำแต้มไปแล้ว
เออแต้มแต้มอะไร
ผมชนะไงผมอยากให้เสียชื่อ
อย่าให้เสียชื่อนะเด็กบ้านโคก
เราไม่ต้องพูดแต่เราเต็มหน้าเลย
ผมจะไม่ให้เสียชื่อหลานยายหวง
ใครวะ
บ้านของก็เหรอ
ยายหวง
หัวยาวหัวยาว
สั้น
แก่
ๆไม่แก่ยังหนุ่มอยู่เลย
ๆหน้าเราหรือต้องมายม
ไม่ใช่แล้วพี่ว่าผมผมว่าพี่ไม่ใช่
ไปตามได้นอนไปนอนเหรอ
ไก่กับลิงเนี่ย
อ่ะ ง่ายๆเลยไก่กับลิงเนี่ย
อ่ายังยังถ้าของจริงไก่กับลิงนะไก่กับลิงนะ
มาไก่ร้องไงรู้หรือยัง
ไก่ร้อง
ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
ทำทำทำท่าไก่
กุ๊ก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 นี่เลยนะ
แล้วลิงล่ะ
ลิง ทำท่า
ฉันมาทำอะไรที่นี่
นั้นแต่เสียงต้องต่างนะครับ
ใช่โดนแน่พี่แนนโดนแน่
เอาใครก่อนก็ได้
ลิงขัน ลิงขัน
อะไร
ลิงขันลิงขัน
ลิงขัน
ลิงขันไม่มี
ลิงไม่
ลิงไม่ขัน
ไก่ร้อง
นี่เป็นไงล่ะ
ถูกไหม
ฮะ ไก่ร้องก็
เกือบเนียนเลย
เออไก่เราก็เจี๊ยกเจี๊ยกผิดผิด
ไก่ต้องทำท่าไก่
อ๋อเราต้องทำท่าที่เขาพูดแล้วเสียงอีกเสียงนึงใจเสียชื่อ
ไก่ขัง
เจี๊ยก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 
นี่ มีโชว์กล้องเลยเป็นไงล่ะมั่นใจเกิน
แพ้
แพ้เลยเหรอผม
เออแพ้เลย
จบเลยจบเลยเสียชื่อเพราะว่า
มาหน้ากล้อง เดี๋ยวแปะให้สวย
โดนแน่
ๆ
ไปขนาดนี้มันก็รู้
เรามาเจอคู่เอกเลย
อ้าว
กรุณาเรียกแผ่นป้ายครับ
เอาเบอร์อะไรดีฮะเบอร์อะไรนะครับเบอร์อะไรนะฮะเบอร์อะไรนะฮะเบอร์สองเบอร์อะไร
คุยกับใครอ่ะ
แบบรายการ
อ๋อเอาโน้น
เอาไหน
เอาไหน
อ่า นี่ฮะลุงตู่กับลุงป้อมนะฮะอ่า ลุงตู่ก็จะเป็นแบบว่า
อ่าพูดยังไง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทั้งหลายอ่า ลุงป้อมก็เป็นผมไม่รู้เนี่ย ต้องทำเสียงแบบนี้นะผมไม่รู้
แต่แต่ถ้าถ้าพูดลุงป้อมก็ต้องพูดว่า
ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่
เฮ้ย
เอาพี่ชูครับ
แม่ชนะยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อ่า ลุงป้อม
โมเนี่ยครับผมเป็นนักประชาชนโมเนี่ยครับผมเป็นนักประชาชนโมเนี่ยครับผมเป็นนักประชาชน
แจ่ม อะไรอย่างนั้นชวนฟ้า
ได้อยู่
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
ลุงป้อมหนึ่งสอง
ผมผมผม
โอ้ ผมไม่รู้
ไม่รู้อย่างเดียวเลย
ผมไม่รู้
ไม่รู้อย่างเดียวเลย
อันนี้ไม่ได้ตอบนะคือไม่รู้
อะไรวะไอ้ของง่ายๆแค่นี้
อุ้ยเยอะมาก
เออ
หน้ากล้องหน้ากล้อง
ไม่เป็นไรแป้งเข้า
หมายทำทำพี่เขา
ตาครับผม
คนทั้งหมดต้องเข้าแล้ว
โอ้ใช้แป้งขนาดนี้
ผมไม่รู้อ่ะ
ผมไม่
คนคะตอนนี้นะคะเราก็เหลือผู้ที่รอดชีวิตนะคะสามคนก็จะมีแนน MAM MOS นะคะ
ครับ
เต้ย Newday แล้วก็วันใหม่ Newday นะคะ
โอ้คือเก่งเก่งช่องเราเก่งมากนะครับเออคือ
แล้วสมใจอยากคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราเหลือกันสามคนก็จะมีแนน MAM MOS นะคะ
ครับ
เต้ย Newday แล้วก็วันใหม่ Newday นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะให้สองผัวเมียนี้นะคะ แข่งกันก่อน แล้วก็ใครชนะเอามาแข่งกันแนนเพราะว่าแนนเป็นคนคิดเกม
เออ
คือใช้อำนาจอ่ะเราใช้อำนาจอ่ะโอ้
ไม่ก็บอกว่าสองช่องนี้สองคนนี้แบบอ่ะเก่งอ่ะอยากเห็น
ไม่ปกติผมผมไม่เคยแพ้เมียอยู่แล้วไงชีวิตจริง
ใช่เหรอใช่เหรอเต้ย
ขอหน่อยขอหน่อย มา
โอเคเริ่มเกมกันเลยค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าสปอนเซอร์แบรนด์ต้องเข้าแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
ตกใจกันเลย
อะไรครับเนี่ยไม่ตกใจเลยยืนหน้าขาวอยู่ข้าง
อันนี้
อ่า
อ่ะ
คุณปัญญาหนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
หนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
อี เฮ้ยเขามาว่ะ
บอกแล้วอันเนี้ย
เขามานะ
คุณปัญญา
ถูกต้องนะคะถูกต้องนะคะ
ถูกต้องนะครับ ไม่ได้ครับเกมคือเกม
ตอบอย่างมั่นใจเลยถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ
คือคิดไว้ในหัวแล้วคือต้อง อะไรนะ
ต้องตอบยังไงคุณปัญญา
คุณปัญญาก็ต้อง
สวัสดีครับพี่ก๊อฟ
คุณปัญญาก็นี่ไงสวัสดีครับพี่น้อง
เออ
เต็งว่ะ
เฮ้ย
โอ๊ยเออแป้งแป้งแป้ง
จบแล้ว
กลับไปบ้านเตรียมใจแล้วใช่ไหม
อายเขา มาหลับตาหนึ่งสอง บัก
เป็นยังไงเป็นยังไง
ทุกคน
พี่แดงเอาให้ได้
ตัดสิน
มาดิ
เต็มหน้าหนูเลยอ่ะ
ใช่ อยากหาแป้งวะ
มาเถอะมาเถอะมา
เบาเบาลูกเบา โอเคทุกคนต่อไปนะครับจะเป็นการตัดสินนะครับผมก็คือเหลืออยู่น้องแนนจากช่อง MAM MOS นะครับกับพี่เตอร์จากช่อง
ครับ
Newday นะครับผม
เลือกแบบไปไหนดีครับ
อ่ะเลือกเลยครับ
เอาอะไรก็ได้เรื่องหมดเลย
เก่งทันด้วย
ก็อยากได้
โอ้
สวัสดีครับพี่น้องประชาชน
ยังยังยังเลย
ยางยิงยาวกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ
อันนี้ไม่ต้องทวนแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้มันต้องมีท่าหน่อยนะพูดถึงเนี้ยไหมรู้ตู่งี้ไหมอย่างนี้ไหม
เพิ่มความยากขึ้นไปอีกไง
เออ
คำพูดก็ยากแล้วนะแล้วลุงป้อมล่ะ
นั่งหลับนั่งหลับ
นี่ไงเวลาเราตอบผมไม่รู้เออ อันนี้ลุงตู่ไงสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีประชาชนพูดเลยนะ
นอนหลับนอนหลับ
สวัสดีประชาชน
สวัสดีพี่น้องประชาชน
อ่า
ลุงป้อมล่ะผมไม่รู้
อ่า
ลุงป้อมลุงป้อมหลับตาหลับตา
หลับแล้วคอพับด้วยคอพับด้วย
เออ
ไม่รู้
ไอ้ชิบหายพวกบินแน่
ฝากไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับสมัครช่องสำรองมาแล้ว
โอเคครับเริ่มกันเลย
อันนี้ผมชนะใช่ไหมเมื่อกี้ ลุงป้อม หนึ่ง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนสวัสดีครับพี่น้องประชาชน
สามเรียบร้อยเรียบร้อย ลุงป้อมสวัสดีครับพี่น้องประชาชน
ทำได้นี่ไง
เฮ้ยถูกแล้วลุงป้อมลุงป้อมหลับเนี่ย
ก็ลุงป้อมหลับไงแต่มันต้องสลับกันไง
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนเสียงลุงตู่
เอาเหรอ โอ้ย
อันต่อไปตามพี่แนนนะครับ
ลุงตู่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ไม่รู้ผมไม่รู้ ผมไม่รู้
ผมมีท่ามาไปไม่เป็นเลยตอนนี้
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ
ต่อไปผู้ชนะเราก็คือนี่ครับผม
โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็สั่งให้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม พูดแล้วอ่ะ
ใช่
เราจะทำ สัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่
ผมไม่รู้
โอ้จบแล้วโอเคครับทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเป็นน้องแนนจากช่อง MAM MOS Channel นะครับเป็นผู้ชนะเย้ปรบมือครับผม อ่าสำหรับคนแพ้ทำอะไรดีฮะคนแพ้
ให้ทำเต้น TikTok
ฮะ
เต้น TikTok แนนจะให้คนที่แพ้ทุกคนนะคะมาเต้น TikTok เพลงปูนิบปีทุกคน ก็ต้องเต้นให้ได้ตามตามเพลงมันด้วย
เอาให้แบบแม่บ้านเต้นให้ดูก่อนได้ปะ
อ่ะ
อ่ะ
โอ้นี่อีปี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 เจ็บหลายผู้นี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ไอจ้ามาซอยปีแน่ โอ้นี่อีปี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 เจ็บหลายผู้นี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่ปีปีอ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 ีปีเจ็บหลายปี
สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้สมใจอยากต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน
ไม่ต้องมายุ่งกับเขา
ค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณนะคะช่องสมใจอยาก Channel นะคะ แล้วก็ช่อง Newday Channel นะคะ
ครับ
ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะ วันนี้สมใจอยากกับ Newday มาเยี่ยมบ้านเรานะคะ
สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ให้พวกเราสามช่องด้วยนะคะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะคะ
อูนี่ปิ๊บปิ๊บ
ผมไม่รู้
ผมไม่รู้